สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายครับ
เสียงเนี่ยนอกจากในเรื่องของ
วันนี้ก็มาแนะนำ
เรื่องของกล้ามเนื้อด้วย ครบวงจรเลย
สำหรับมือใหม่นะครับ
และทีนี้จากการวิจัยมา
ว่าผม เลี้ยงหนูยังไงให้ได้
ครอบคลุมจริงๆ
เงิน
ตัวแรกนะคะ
ขายหนูได้ไงได้วันละ500,000นะครับ
ก่อนนะคะเราเรียนจาก
ผมก็เป็นผู้พิการนะครับผมก็ไม่เคยเลี้ยงหนูมาก่อนเหมือนกันนะครับผม
ทานทั่วไป
วันก็อยู่บนเตียงคนไข้อะไรครับ ตอนเย็นก็ลง รถเข็นไปดูที่ฟาร์มอะไรครับเวลาลูกค้ามาก็ลงรถเข็นนะครับ ไปเข็นไปดูที่ฟาร์มนะครับ
มั่นใจได้เลยนะคะว่า
ถ้าอยู่บนเตียงก็ดูผ่านกล้องวงจรปิดนะครับ
ใช้
ดูผ่านเน็ตเอาเงี้ยครับไม่ต้องลงไปครับ นะครับ ก็ผมก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยแบบง่ายๆนะครับกล้องตัวไม่ กี่ร้อยบาทนะครับ400-500 บาทก็ใช้ได้นะครับ
การลดการอักเสบ
อาหารก็เลี้ยงแบบลดต้นทุนนะครับ อันไหนลดต้นทุนผมก็พยายามจะใช้อันนั้นนะครับผม
ต่อมานะคะพอเราลด
ถามว่าผมเลี้ยงยังไงให้ ได้วันละ500,000
ต้นเหตุของเขาเนี่ยคือการที่
ผม
อ่อนเนี่ยเขา
ทำการตลาดทั้ง ภายในประเทศและต่างประเทศนะครับผมส่งทั้ง
คือคอนไดโ
ภายในประเทศด้วยแล้วเคยส่งไปเกาหลีด้วยส่งไปลาวด้วยนะครับ แล้วก็ผมส่ง ไปขายที่ลาวก็
จมูกของปลาแซลมอน
ลูกค้าเขาก็จ่ายเงินมานะครับ
ปลาแซลมอนเนี่ยที่มี
วันหนึ่งผมขายได้วันละ500,000นะครับส่งไปลาวนะครับ
นะคะเราก็เลยต้องใช้
นี่500,000กีบครับนี่ครับเงินกีบครับ พอดีลูกค้าเขา ไม่มีเงินไทยนะครับ ฝากรถมาก็ไม่เป็นไรครับผมก็เลย เอาเก็บไว้เป็นขวัญถุงนะครับอย่างน้อยยังมีเงินแสนติดกระเป๋าอะไรเงี้ย <laughs> ของจริงไม่มีครับนะครับ เงินแสนบาทไทยนะไม่มีหรอกนะครับ ก็เป็นเงินลาวเงินกีบทางพี่น้องของเราที่อยู่ฝั่งลาวนะครับเขาอยากได้พันหนู ก็ ส่งหนูไปนะครับเขาก็จ่ายเงินมานะครับ ก็ดีครับจะได้ช่วยเหลือกันนะครับ เปิดตลาดฝั่งนู้นไว้นะครับเพราะสาขาฝั่งลาวผมก็มีครับอยู่ที่เมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วนะครับ ฝั่งลาวนะครับผมก็ส่งไปหนูเนื้อก็ไป100 กว่าโลละนะครับพ่อแม่พันธุ์ก็ส่งไปขายนะครับ คนสนใจเยอะครับนะครับทางฝั่งนู้นนะครับที่น้องฝั่งลาวนะครับ เชิญผมไปเป็นวิทยากรให้ไปสอนชาวบ้านฝั่งนู้นผมก็อยากไปให้ครับแต่ว่าผมเดินทางอะไรลำบากเนาะ ผมก็ให้แนะนำให้พี่เขา พาคนของเขามา ดูงานที่ฟาร์มนะครับ
ภาวะข้อเสื่อมนะคะทำให้เห็นผลอย่างรวดเร็วแล้วก็ยั่งยืน
ดูงานที่ฟาร์มนะฮะเขาก็ตกลงแต่ว่าช่วงนี้ด่านมันปิดนะครับมาไม่ได้นะครับ ก็ รอให้ด่านเปิดผมก็จะได้ส่งพ่อแม่พันธุ์ ไปให้ลูกค้าที่เป็นตม.อยู่ฝั่งลาวเขาก็อยากได้พันธุ์หนูนะครับที่ติดต่อมานะครับ รอบแรกเพื่อนเขาสั่งไปเขาเห็นเขาอยากได้เขา ก็เลยสั่งด้วยช่วงนี้มันส่งไปไม่ได้ครับก็เลย ต้องรอด่านเปิดก่อนนะครับกับน้องที่อยู่ เวียงจันทร์นะครับ ก็สั่งไว้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวรอด่านเปิดอะไรหรอก จะโทรแจ้งนัดเขาจองไว้นะครับผม จองพันหนูไว้นะครับ แล้วผมก็จะให้เป็นสาขาอีกสาขาหนึ่งผมที่เวียงจันทร์นะครับ เมืองหลวงนครเวียงจันทร์ที่ฝั่งลาวนะครับ ของผมก็จะได้ ส่งพ่อแม่พันธุ์ไปขายทางนู้นด้วยครับนะครับ ไปเปิดตลาด หลายๆที่นะครับ แต่ตอนนี้กำลังเล็งจะส่งไปพม่าครับเพราะว่าน้องทีมงานเขาเคยส่งไปขายพม่าด้วยนะครับจะลองไปตีตลาดพม่าดู <laughs> ก็ยังไม่เคยส่งนะครับที่พม่านะครับ เขาบอกว่าขายคนพม่าก็ชอบกินอยู่เหมือนกันนะเขาว่างี้นะ เพราะว่าทีมงานผมอยู่ที่อำเภอแม่สายครับเขาบอกว่าเขาเคยส่งไปขายบ่อยนะครับเดี๋ยวถ้ามีเยอะๆเดี๋ยวผมจะลองส่งไปตีตลาดที่พม่าดูนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟาร์มหนูยักษ์เชียงรายนะครับผมฟาร์มผมฟาร์มเล็กๆครับนะครับ บริการด้วยใจนะครับเน้นเลี้ยงแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเลี้ยงแบบลดต้นทุนนะครับโดยใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาช่วยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นใช้โซลาร์เซลล์นะครับ เพื่อจะได้ประหยัดค่าไฟฟ้าในโรงเรือนนะครับ หลอดไฟก็ใช้เป็น LED นะครับ โรงเรือนไม่ร้อนนะครับแล้วก็แสงสว่างพอเพียงนะครับแค่11 วัตต์นี้สว่างมากนะครับหลอด ใครสนใจก็มาศึกษาดูงานที่ฟาร์มได้นะครับบอกกันฟรีๆนะ ไม่มีข้อมูลข้อแม้อะไรสักอย่างของผมครับ เลี้ยงแล้วไม่มีที่ขายก็ขนมาขายให้ผมได้จะ100 โล200 โลก็ขนมาขายได้นะครับแต่ต้องแจ้งล่วงหน้านะผมจะได้เตรียมบ่อเตรียมอะไรไว้นะครับ ถึงไม่ใช่ทีมงานผมก็รับนะครับ ก็ ติดต่อมาได้ครับผมปรึกษาได้ฟรีนะครับไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ